สวัสดีครับ ลุงพงไทยเลยนะครับ ตอนนี้ลุงพงมาเลาะอยู่ที่บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ วัน พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เป็นบุญบั้งไฟตะไลล้านนะครับ เป็นงานประจำปีระดับโลกเลย วันนี้ ลุงพงมาเดินเลาะดูตลาดในบริเวณที่จัดงานบั้งไฟตะไลล้านที่บ้านกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศก่อนงานบั้งไฟตะไลล้านกันนะครับ นี่ครับ เรามาเลาะดู มี ร้านค้ามาตั้งบริเวณนี้ก็เยอะแล้วนะครับ ถนนคนเดินนะครับ นี่ มีครูหล่อ
อยู่เคียงข้างกัน
มีเปิดหมวกด้วย เสมอทุกเวลา
เป็นเธอคนเดิม เสมอ
นักร้องเปิดข้องนะครับ มีคนให้เงิน
ทุกเว
ทุกเวลา
นะครับ
งานบั้งไฟตะไลล้าน เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันจะมีงาน คืนนี้มีอะไร นี่ ก็จะมี นี่ บ้านกุดว่า งานบั้งไฟตะไลล้านนะครับ วันที่15ถึง21นะครับ แต่ว่าวันที่20 21เนี่ยก็คือเป็นงานบั้งไฟตะไลล้านวันที่20จะมีขบวนแห่ บั้งไฟตะไลล้านนะครับแห่ขบวนนะครับ วันที่21นี่ก็จะเป็นวันจุดนะครับ วันที่21เป็นวันจุด บั้งไฟตะไลล้านก็จะมีคอนเสิร์ตแอนอรดี นะครับ วันที่20ก็มีหมอลำนะครับ ขวัญใจเพชรอุบล วันที่21แอนอรดี
พ่อต้องจากจร ไป
เปิดหมวกแล้วไปดูบริเวณด้านในเนี่ย บริเวณด้านในเป็นบริเวณจัดงาน มาดูบริเวณจัดงาน นี่ที่เล่นคอนเสิร์ตนะครับนี่ ล้อมสังกะสีไว้ มีชิงช้านี่แหละ จริงๆแล้วทุกปีก็จะมีงานหลักๆก็คืออยู่2 วันนะครับ วันแห่ ขบวนบั้งไฟนะครับ ก็คือวันที่21วันที่20ส่วนวันที่21นี่ก็เป็นวันจุด แต่ว่า ปีนี้ก็จะมีงานเริ่มตั้งแต่วันที่15นะครับที่ จัดกันนะครับมาก็มีคอนเสิร์ตมาเล่น ทุกคืนนะครับ ปีนี้มีแอนอรดีมานะครับ วันที่21วันสุดท้ายแอนอรดี นี่ครับงานบั้งไฟตะไลล้านนะครับ ที่ บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้วันที่เท่าไหร่
9 เพราะ18 ไม่มี
วันนี้วันที่18ไม่มีครับไม่มีงานอะไรครับนี่วันที่19วันที่19มี รถแห่นะครับ ยักษ์เขียวซุปเปอร์ฮิต
ซุปเปอร์ฮิต
ครับ แล้วก็วันที่20มีหมอลำนะครับ ลำกลอนทำนองอุบล
ใจ
หมอลำขวัญใจเพชรอุบลนะครับเอมอภัสราศิลปินรับเชิญ นี่วันที่20นี่เป็นวันแห่เนาะ
แห่
ช่วงบ่ายก็จะมีการแห่ขบวน บั้งไฟ
เริ่มมาตั้งแต่เที่ยงแล้วแหละ
ครับช่วงบ่ายเริ่มเที่ยงนะครับขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
แต่เช้าเลยเขาไปตั้งแล้วก็กว่าจะเสร็จก็ บ่ายๆแก่ๆแล้วก็มีการจุดมั่งสองสามบ้างนี่แหละ
อ๋อครับแต่ว่ารถ
มีการจุด
ขบวนแห่นี่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ
ยิ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
งานระดับโลกเลยนะครับท่านผู้ชม นี่วันที่21เป็นวันจุดเนาะ
ครับ
เป็นวันจุดบั้งไฟตะไลล้านนะครับกลางวัน
กลางคืนก็พบกับคอนเสิร์ต
ครับ ทั้งวันเลยนะครับใครจะมาเที่ยวนี่มาได้ทั้งวันเลยนะครับกลางวันมีจุดบั้งไฟตะไลล้าน แห่งเดียวในโลกนะครับ วันนี้ปีนี้กี่ล้านนะครูหลอด
10 ล้าน
ปีนี้
บั้งไฟ 10 ล้านนี่ไง
10 ล้านเหรอ ครับบั้งไฟไหน
อะไร อันนี้เขียนไว้ล้านเดียวเอง
ล้านนี่คือเมื่อโบราณนะครับ
คือชื่อมัน
ครับ
อะไรล้าน
ครับ
แต่บั้งที่สุดท้ายก็คือ10 ล้าน
กลางคืนก็นี่ครับคอนเสิร์ตแอนอรดีนะครับวันที่21วันสุดท้ายของงานนะครับก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวมาชมกันได้ บุญบั้งไฟตะไลล้านชมขบวนแห่ยิ่งใหญ่บั้งไฟตะไลล้านชมขบวนฟ้อนรำจากทุกตำบลนะครับแล้วก็จุดบั้งไฟ นะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ
นี่ไงนี่ไงนี่
ไหน
งานบุญบั้งไฟตะไลล้านปีนี้ครับวันที่20 21ครับ2วัน เป็นบั้งไฟ ใครยังไม่เคยเห็นบั้งไฟตะไลล้านตะไล10ล้าน เชิญนะคะ ที่บ้าน กุดว่าอำเภออุชราจังหวัดกาฬสินธุ์
ที่เดียวในโลกบั้งไฟตะไล
ที่เดียวในโลก ตะไล
ล้าน
บ้านกุดว่า
ปีนี้ตะไล10ล้านนะครับท่านผู้ชมยิ่งใหญ่มากครับ
10 ล้าน 10ล้าน
ตะไล10ล้านนะครับมาชมมาดูกันเยอะๆนะครับ
20 ล้านจูดบ่าย 3เนาะ
เห็นไหม
15 นาฬิกากระจูด
นี่
15 นาฬิกา
ชาวบ้านบอกว่า20ล้าน20ล้าน
10ก็มี20 ก็มี
โอ้
บ้างเล็ก3 เมตร60บ้าง
อืม
บ้างใหญ่3บ้างหรือ4บ้าง
<laughs>
20 ล้าน
ครับ
เวลาบ่าย 3 โมง
20ล้าน1บ้าง10ล้าน2บ้างจุดกี่โมงครับ
ที่ก่อนเข้าไปล่ะ
เที่ยง
20ล้านบ่าย 3
20 ล้านบ่าย 3เที่ยงแล้วก็บ่ายโมงบ่
มา อ๋อ
อ๋อ
4 โมงเช้าแล้วก็เที่ยงแล้วก็บ่าย 3บ้างใหญ่
อันนี้ยังกิน บ่ทันเบิดเดี๋ยวเอาตากแห้งไว้
เดี๋ยวจะมาดูนะครับวันที่21นะครับจุดครับ
เสียง
นะครับ
แดดแดดเนี่ย
บ้านกุดว่านะครับตลาดคนเดิน
ตากแดดไว้
นี่ ป่ะ วันนี้มาดูก่อนนะครับมาดูลาดเรา <laughs> มาดูสถานการณ์ <laughs> มาดูลาดเรา บั้งไฟตะไลล้านปีนี้มีถึง20ล้านนะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ใครไม่เคยเห็นก็มาดูได้ นี่มาดูลาดเรา งานนู้น ไป ตำทะเลตำป่า มี โอ้อันนั้นอะไรนะไปดูที่ หน่อไม้ นี่หน่อไม้เนี่ยเนาะ อันนี้อะไรครับหน่อไม้ โอ้นี่
ส้มหน่อไม้ค่ะ
ส้มหน่อไม้คืออะไร
โอ้นี่
โอ้นี่
แหนมหน่อไม้
แหนมหน่อไม้โอ้มีแหนมด้วย
แหนมหน่อไม้
แหนมหน่อไม้ก็มี
อันนี้
แกงหน่อไม้
แกง อันนี้ข้าวแกง
อันนี้ยังไม่แกงนี่
อย่างสุกค่ะนั้นเอาไปแกงเอง
เอาไปแกงได้ ถุงละจักบาทครับนี่50 บาท เอาสิครูหลอด
ซาว
แกงถุงละซาวเอง
แหนม10 บาทค่ะ
นี่ แหนม10 บาท
นี่แปลกดี
เฮ้ย ไม่เคยกิน
อร่อยด้วยเอาไปลองไหมคะ
ใส่หนังหมูด้วยเหรอครับน่ะ
จ้า
โอ
หนัง
้
หนังหมูต้มแล้วก็ใส่ผักแป้น
โอ้เดี๋ยวลองเอาไปชิมห่อละกี่บาทนะ
10 บาทค่ะ เอากี่ถุงคะ
เดี๋ยวผมดูนี่กันเอากี่บาท
เบิดเท่านี้บ่
ครูหลอดจะเอาเหรอเอาเลยครูหลอดซื้อเลย
หมอถาม
จ้าเอาแค่นี้
เอาละ10 บาทอันนี้ก็แบ่งกันไปกันเลย
ไม่ใช่นั่น
แซ่บๆกินยาบางครั้ง
ผมจะลองไปกินเล่นบนรถนี่
เอาซิม
กับเขาผู้เฒ่าแห้งมากผู้เฒ่ากินกับเขา
บ่เคยกินจักเทื่อเนี่ยครั้งแรกเดี๋ยวจะกิน
เอาลองมึงสี่ถุงอ่ะ
ดีใจ นะดีใจ
หน่อไม้ถุงละเท่าไหร่ 40 บาท
จะเอาแล้วถุง
สี่ถุงนะคะ
พี่ก็เอาไปซีเหลือก็ผมจะเอา
หน่อไม้ 50 จ้า
เออ
เอาห้าจะ
นะครับ
ตำ
เอาเบิร์ดละ
อันนั้นสี่
ถ้าเอาห้าจะได้หก
อันนี้ผมก็เอานี่แหละครับ
เออเอาหาเอา
ห้าก็ได้หกผมก็เอา20
อ๋อ
ครับ
มันพออยู่เหรอ
นี่เอามาตื้มอีกนะมัน
หมดแล้ว
มันไม่หมดแล้ว
บ่
หมดแค่นี้แหละ
เออ
ผมก็เอาซาวนี่แหละผมจะชิมครับผมไม่เคยชิม
ค่ะ อ่ะ
เรามาชิมอาหารแปลกส้มหน่อไม้ที่กุดว่านะครับ
คนนี้50นะใบร้อยลูกอันนี้ของคนนี้
เมืองผู้ไทย <laughs> ไม่ขางงแล้ว
แล้วก็ทอน
<laughs> ของแปลกครับของแปลก
ทอน
ไม่เคยได้กิน
30 ใช่ไหม
ไม่เคยกินเนี่ย
แม่นครับ
20 บาทใช่ไหม
ครับ
แม่นครับ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ
ได้กินของแปลกแล้วครับนี่
ครับแม่ดอน
ค่ะ
<laughs> ส้มหน่อไม้ <laughs> ไม่เคย
ขาดครับขาดอยู่
มันก็เหมือนส้มหมู
ก็เหมือนส้มหมู
ส้มหมู
เดี๋ยว
ส้มเนื้อ
ส้มบัวนะคะ
ผมเสียนนี่ผมถามแม่ดากันแล้วก็ขอพร้อมกัน
กี่วันครับเนี่ยมันเป็น
โอ้วันเดียวค่ะ
เลยสิ ต่อให้เก็บเท่านี้ล่ะ
วันเดียวทำวันเดียวก็เป็นแล้ว
อ่า
อ่านพ่อสิริก็ขาดครับ เพิ่น
เฮ้ย
สิ
เจ้าไปเอาผงชูรสนะ ก็ไม่ได้เอามาเติม
นี่ครับตอนนี้อยู่บ้านกุดว่านะครับขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับ
เพราะ